โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่แถวบ้านวังสวัสดีค่ะตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โมมาเจอร้านอาหารแบบบ้านๆนะคะ แล้วก็อยู่ติดริมถนนค่ะ นั่นก็คือร้านอาหารตามสั่งป้าเนยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีป้าเนยด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ป้าเนยขายทางข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่
ร้านนี้มีแต่หมูกับไก่นะคะ
ต้มยำต้มยำค่ะ จ้าค่ะ
เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วอ่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บ
ป้าเนยขายราคาเท่าไหร่บ้างจ๊ะ
สามสิบ สามสิบข้าวสามสิบห้า
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่สามสิบ
ค่ะ เป็นร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆเลยเป็นเพิงๆเลยนะ
จ้าเป็นบ้านๆเล็กๆ
เป็นเพิงๆเลยนะคะ แบบ
จ้าพอดีป้ามาอาศัยบ้านพักชลประทานอยู่
แต่ร้านน่ารักอ่ะ
อาศัยเขาบ้านไม่มีบ้านอยู่
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
อาศัยบ้านพักชลทานอ๋อ
อ่าคนเฝ้าเขาให้มาอยู่เพราะบ้านพักไม่ได้มีคนอยู่
อ๋อ
แล้วก็มาปลูกเพิงขายอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ๋อ เพื่อนๆมาช่วยอุดหนุนป้าได้
เขาให้สถานที่ จ้ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือไม่ต้องเช่าใช่ไหมคะ
จ้าไม่ต้องค่ะ
อืม โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ ปรุงแบบบ้านๆนะคะ
จ้าจ้า ลองลองกินดูเนาะ
ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องชิมก่อน
<laughs> นี่ น่ากินจังเลย
คุยว่าอร่อยเดี๋ยวเอ้ยยายคนนี้คุยจังเลยเนาะ ต้องลอง
<laughs> จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ทำด้วย ทำ ทู in วัน เลยนะคะ
จ้ะ ต้องไว ช่อง ยูทูบ
ค่ะ
เคยได้ยินเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไง
<laughs> ถ่ายโปรโมทให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมูสับนะจ๊ะอันนี้ต้มยำก็คือใส่หมูสับ
ย่าต้มยำจากของที่เขาใส่หมูสับอย่างเดียว
ค่ะ ที่นี่ก็คือใส่หมูสับอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
จ้าจ้าอันนี้อันเส้นเล็กค่ะแล้วมีเหลืองหนูใส่
ค่ะ อืม อืม ป้าเนยทำเร็วมาก
<laughs>
ทำทีเดียวสามชามเลยนะคะ
ได้
อ่า
ต้องทำเวลาช้าๆหน่อยนะ
ขายทุกวันไหมจ๊ะ
ทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
อ่าประมาณสองโมงครึ่งนะเริ่มตั้งร้านแล้วก็ยันประมาณสี่โมง
ค่ะ อ๋อ สองโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะคะอ่า
จ้ะ จ้ะจ้ะ ถ้าไม่ไม่ไม่เกิดเจ็บป่วยนะ
ค่ะ
แต่สองวันนี้ฉีดวัคซีนนี่เหมือนจะไม่ค่อยดี
อ๋อ เข็ม เข็มแรกหรือเข็มสองจ๊ะ
เข็มแรกค่ะ เข็มแรก
อะไรเออซีโนแวคเหรอคะ
อันนั้นละมั้ง
อ๋อ <laughs> ค่ะ สักสองสามวันป้าดื่มน้ำเยอะๆ
จ้าจ้ะ
จ้ะ นี่ผัดซีอิ๊ว
ต้องใช้ไข่เป็ดนะผัดซีอิ๊ว
อืม
ผัดซีอิ๊วข้าวผัดไข่เนี่ยเพราะว่าไข่เป็ดมันจะแห้งมันไม่เหมือนไข่ไก่ไข่ไก่มันจะเละ
ค่ะ ค่ะ
จะช้ากว่าเขาเลยแหละ
ค่ะ
เพราะต้องให้
อืมน่ากิน มีปรุงนะคะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นน้ำส้มค่ะ
น้ำส้มนะคะ
ใส่ชูต้มสุกน้ำ
พริก
อ้าวอันนู้นของอ๋ออันนี้ของเขาจ้ะไม่กินเผ็ดไม่เผ็ดราคาไม่เผ็ด
ทำสามชามทีเดียวเลย
อ่า
อืม
ต้มยำโบราณ
ค่ะ ต้มยำโบราณเลยนะคะ <laughs> เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ยายขายมายี่สิบสองปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสองปีนะคะ
ตอนแรกอยู่หน้าถนนใหญ่ดังนู่นข้างบนแต่ทีนี้เลยเขาให้มาอยู่บ้านพักก็เลยย้ายมาทำตรงนี้ได้สองปีแล้วตรงเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ นี่กระเทียมเจียวทำเองนะคะนี่
ทำเองค่ะกระเทียมกระเทียมพริกกระเทียม
นี่ สีสันน่ากินมาก
ค่ะใช่
อืม
แหวงซ้ายแหวงขวา
น่ากินมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
โอเค
นี่ของคุณยายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยนั่งข้างไหน
โอเค
พ่อเหรอ
เรามาดูหม้อน้ำซุปกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปใส เป็นเตาถ่านด้วยใช่ไหมคะเตาถ่านนะคะ
กล้าทานค่ะ
อันนี้เป็นน้ำตก
น้ำน้ำตก
นี่ อันนี้เป็นน้ำตกนะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งนิด เอ่อ ถั่วงอกหน่อยนะคะ
อย่างละหน่อยเพราะช่วงนี้ขายของไม่ดีหั่นทีเดียวเยอะไม่ได้
อ
เสียขอืง
มเลือดนะคะ มีเย็นตาโฟด้วยนะคะ น้ำเย็นตาโฟนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ น่ารักมาก อ่า หน้าตู้
เบอร์โทรเหรอศูนย์แปดเก้า
นี่ค่ะ ข้างๆก็เป็นแบบนี้นะคะ น้ำ บ่อน้ำนะคะ บรรยากาศบ้านๆสุดๆเลยค่ะ อยู่ริมถนนใหญ่เลย บรรยากาศดีมาก โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โมสั่งเป็นบะหมี่ต้มยำค่ะ อยู่ที่ สามสิบบาทค่ะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ ก็จะมีถั่วนะคะ มีปลาเส้น หมูชิ้น แล้วก็มีหมูสับนะคะ อืม ก็เป็นน้ำซุป อืม หวานเค็มนัวๆของน้ำซุปนะคะ เป็นหวานเค็มเบาๆอะค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็หอมกระเทียมเจียว
มีเอามาทาน
อืมค่ะ อืม อืม หมูนุ่มป้าเนย
จ้าหมูหมักค่ะ
อืม หมูนุ่มค่ะ โหร้านนี้ลวกเส้นได้พอดีเลยนะคะ
ตามหมูแดงเหรอ
แล้วก็หมูชิ้นเนี่ยนุ่มมากเลยค่ะ อืม เส้นให้มาเยอะนะคะ ไม่น้อยเลย อืม สามสิบ บาทให้ไม่น้อยเลยนะคะ บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ เป็นแบบเพิงเล็กๆ น่ารักๆนะคะ แล้วก็ป้าเนื้อใจดีมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ กินแล้วมีความสุขอะ คือมันกินแล้วไม่เครียดอะ
ริมแม่น้ำด้วย
ผักก็จะเป็นถั่วงอกนะคะ ต้มยำ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย